พอเพียงนี้อาจจะมีไม่มาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า
วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาทัวร์ยังแปลงนะครับชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเรามาศึกษาข้อมูลกันนะครับ ว่าในแปลงชีววิถีเนี่ยมันมีการดำเนินกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ วันนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์สุภกรทองนุ่มนะครับ ซึ่งจะเป็นคนที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็พอดีอยากทราบนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการชีววิถีการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ว่าในวิทยาลัยเนี่ยมีการดำเนินกิจกรรมยังไงบ้างครับผม
ครับผมครับ ก็นะครับ ในโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ อยู่ในนะครับพื้นที่ของวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนนะครับ มีการจัดกิจกรรม สี่ กิจกรรมนะครับ หนึ่งเลยนะครับ การเพาะปลูกนะครับสองการเลี้ยงสัตว์นะครับสามประมงและสี่นะครับก็คือด้านของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูแต่ละกิจกรรมว่ามีการ จัดกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ ตามมาเลยครับ
ตามมาเลยครับผู้ชม
และนี่คือศูนย์การเรียนรู้ชีววิถีของวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ตารางเมตร โดยภายในศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่มองเห็นได้ชัดเจน สะดวกต่อการปฏิบัติกิจกรรม มีการจัดภูมิทัศน์ มีความสะอาดสวยงามร่มรื่น และเหมาะต่อการเป็นแหล่งเรียนรู้มากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ด้านการเพาะปลูกทางวิทยาลัยของเรานะคะ ได้มีการปลูกพืชผักหลากหลายชนิด มีไม่ต่ำกว่า สามสิบเก้า ชนิด มีอะไรบ้างไปดูกันเลย โดยผักที่ปลูกจะมีตั้งแต่วอเตอร์เคส ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ ต้นหอม ข่า มะเขือ มะเขือยาว มะเขือม่วง กวางตุ้ง ใบสะระแหน่ ใบชะพู กระชาย กระเพรา มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา ใบแมงลัก กระเพราแดง ต้นแค ผักขะแยง กระเจี๊ยบ บวบ ฟักทอง ถั่วฝักยาว แตงกวา ผักบุ้ง ผักชีลาว คะน้า ข้าวโพด มะละกอ ดอกอัญชัน ต้นปัง ไพล มะระขี้นก บวบงู และผลผลิตจากในแปลงนะคะ ทางวิทยาลัยก็นำไปจำหน่ายสร้างรายได้ รวมถึงมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละครั้งด้วยค่ะ ในด้านการใช้จุลินทรีย์ โดยก่อนการเพาะปลูกพืชต่างๆ ก็มีการใช้ปุ๋ยโบกาชิ ในกระบวนการปรับปรุงดิน รวมถึงการใช้ อี เอ็ม จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ลดน้ำแปลงผัก รวมถึงกำจัดศัตรูพืช และที่สำคัญภายในแปลงของเรานะคะ ก็ยังมีบอร์ดสื่อประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ในหลายช่องทางอีกด้วยค่ะ
ในด้านการเลี้ยงสัตว์นะคะ ทางวิทยาลัยเราก็มีการเลี้ยงสัตว์หลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งเป็ด เป็ดเทศ ไก่ไข่ และไก่พื้นเมืองค่ะ ซึ่งทางวิทยาลัยนะคะ มีรายได้จากการขายไข่เป็ด ไข่ไก่ ก็จะนำมาบันทึกลงในบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ อีกทั้งยังมีการลดต้นทุนในการเลี้ยงโดยใช้ผักที่มีตามธรรมชาติ เช่นโสมไทย ผักบุ้งที่เหลือจากในแปลงค่ะ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ในเล้าเป็ดและเล้าไก่ มีการใช้ อี เอ็ม มาช่วยบำบัดกลิ่นจากการเลี้ยงสัตว์ โดยผสมน้ำ ลดพ่น สาม วันต่อครั้ง เพื่อลดปัญหาเรื่องกลิ่นและยังมี คิว อาร์ Code สำหรับสืบค้นข้อมูลเรื่องสัตว์เลี้ยงของทางวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ
ด้านการประมงของเรานะคะ วิทยาลัยของเรามีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อนะคะ
เมื่อปลาดุกของเราโตเต็มที่ ทางวิทยาลัยของเราก็จะนำไปขาย ซึ่งมีการจัดการทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีการใช้อาหารปลาในการเลี้ยง รวมถึงใช้ผักบุ้ง ผักกระเฉด แหนแดง ในการลดต้นทุน รวมถึงบำบัดน้ำเสีย โดยการใช้ อี เอ็ม ช่วยควบคุมคุณภาพในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำได้
เฮ้ยเธอทำไมน้ำมันดำเนี่ย
เพราะว่าช่วงเนี้ยฝนมันตกบ่อยทำให้ไม่มีแดด มันก็เลยเกิดความอับชื้นแล้วก็น้ำหมักหมมอ่ะ
แล้วงี้เราแก้ไงอ่ะ
มานี่เดี๋ยวเราทำให้ดู เนี่ยแก้วเนี้ยมันสองร้อยเก้าสิบซีซีแต่ว่าเราต้องใส่ทั้งหมดร้อยห้าสิบซีซีมันเท่ากับสองช้อนโต๊ะ นี่แล้วเราก็ราดลงไปในน้ำให้ทั่วเลย แล้วก็คนนะ ใช้มือคนเลย คนให้เท่ากันนะ แล้วก็เทไปในบ่อปลา แล้วเราก็มารอดูผลภายในเจ็ดวันได้เลยค่ะ เพราะว่าหลังจากเจ็ดวันนี้น้ำจะใสขึ้นแล้วก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
การขยายผลนำความรู้ไปใช้ การบูรณาการความรู้ด้านชีววิถี ทางวิทยาลัยก็มีการนำไปใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนครับ เช่น ในรายวิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีกิจกรรมและโครงการต่างๆ ทั้งการอบรมให้ความรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา รวมถึงโครงการในการบริหารจัดการน้ำที่นำระบบ ไอ โอ ที มาประยุกต์ใช้ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทางศูนย์การเรียนรู้ได้มากอีกด้วยครับ และไม่เพียงเท่านี้นะครับ ทางวิทยาลัยเขาก็มีการขยายผลไปสู่ชุมชน ออกไปให้ความช่วยเหลืออบรมให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านแก่งแคบ ที่ในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนยั่งยืน หมู่บ้านแก่งแคบไปแล้วนะครับ รวมไปถึงการขยายผลสู่โรงเรียนต่างๆนะครับ เช่น โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่น้ำน้อย โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านไกลเกลียง โรงเรียนบ้านเขาหินตั้ง และที่สำคัญนะครับ ภายในวิทยาลัยเองเนี่ยก็ยังมีการถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ลงไปยังครูบุคลากรและนักเรียน ภายในวิทยาลัยอีกด้วยนะครับ ก็ทำให้ครูและนักเรียนเนี่ยมีแปลงเกษตร มุมพอเพียงเป็นของตัวเองอีกด้วย
ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ วิทยาลัยของเรามีธนาคารจุลินทรีย์ ซึ่งเราได้นำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของทางวิทยาลัยดังนี้ค่ะ ในด้านการเพาะปลูกเราใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำลดพืชต่างๆ และยังปรับสภาพหน้าดินค่ะ ด้านการประมงเราใช้ อี เอ็ม ในการบำบัดน้ำเสียค่ะ ด้านการเลี้ยงสัตว์ เราใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำเพื่อกำจัดกลิ่นค่ะ รวมถึงมีเอกสารหรือบอร์ด ป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้อีกด้วยค่ะ
ในด้านห้องน้ำและห้องสุขานะคะ จะมีการใช้ อี เอ็ม ที่นำไปผสมกับน้ำเพื่อราดบริเวณต่างๆทำให้ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ โดยมีป้ายบอกวิธีการใช้นะคะ รวมถึงผู้รับผิดชอบอีกด้วยทำให้ห้องน้ำสะอาดปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ
ในโรงอาหารเองเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะมีการนำ อี เอ็ม ไปใช้นะครับในการบำบัดกลิ่นจากเศษอาหารแล้วก็กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกด้วยนะครับ ในด้านการนำวัสดุทางชีวภาพเหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ ทางวิทยาลัยเนี่ยก็ได้มีการนำเอาใบไม้แห้งมาทำเป็นปุ๋ยหมักและสร้างเครื่องย่อยใบไม้และผสมดินปลูก Pnt'i ซึ่งต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการทำปุ๋ยดินปลูกตราพนมเกษตรออกมาวางจำหน่ายอีกด้วยนะครับ การบริหารโครงการชีววิถีในสถานศึกษา การดำเนินงานของคณะกรรมการชีววิถี มีเอกสารสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรมในช่วงปีที่ผ่านมา มีรูปภาพกิจกรรมบัญชีรายรับรายจ่าย รวมไปถึงการเผยแพร่โครงการสู่ครูบุคลากรนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี และแสดงเห็นถึงความยั่งยืนเชิงประจักษ์ ในด้านการประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านหลายช่องทาง อาทิเช่น YouTube เว็บไซต์ของวิทยาลัยและก็เพจ Facebook นะครับ โดยครูและนักเรียนเนี่ยต่างก็มีส่วนร่วมในการช่วยประชาสัมพันธ์โครงการอีกด้วยนะครับ การแปรรูปผลผลิตที่ได้จากศูนย์การเรียนรู้ จากผลผลิตของศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็ทำให้เกิดมีเมนูหลากหลายตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบปลาดุกบวบผัดไข่ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ซุปมะเขือ แกงคั่วหอยขม ส้มตำ รวมไปถึงบวชฟักทอง น้ำใบเตย น้ำอัญชันมะนาว แหม แต่ละเมนูเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ และจากโครงการชีววิถีนั้นนะครับ ไม่เพียงมอบโอกาสให้เราได้เรียนรู้ แต่ยังเปิดพื้นที่แห่งความร่วมมือ แบ่งปัน และเกื้อกูลกัน ก่อเกิดมิตรภาพและรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ และมีคุณค่า เพื่อให้ทุกก้าวต่อไปเต็มไปด้วยความหวัง และพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน